สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแรงพี่น้องมือแรงคือเก่าบ่นี่ต้มซีนพี่น้องต้มซีนโอ้ต้มเปื่อยๆพี่น้องโอ้ลองข้อแก่ข้าวหน่อยนะครับนี่มาคือเก่าครับโอ้โหนี่แหละครับโอ้โหมาบัดนี้พี่น้องคักแล้วอือหือนี่ครับต้มเปื่อยๆครับแบบละลายในปากซดแก้วบานเจียวขมๆครับอืมเขาทาปลาเลือดพี่น้องขมดีครับอืมครับเปื่อยๆเส้นใหญ่ๆพี่น้องอืมใส่คำใหญ่ๆพี่น้องซดเหมือนครับอืม เส้นใหญ่ๆพี่น้อง บ่แม่นซี้นงัวนะครับเนี่ย อืม โอ้ย แซ่บมากหลาย หอมก่อนครับพี่น้องกินกับหอมบัวหอมป้อม ต้มพวกหนังพวก แอบพวกหูนะครับ อืม เงาใส่พี่น้องมีคำ ใส่บัวครับ อืม มันคือกระโตกความครับ อืม เลยดีครับพี่น้อง หมูแซ่บพี่น้องผมมีหนังมาเนี่ยครับโอ้ย อืม หมูมีหนังมีเอ็นนี่ยำกึบกึดเลยครับ ผมหอมตะไคร้ นะเกิดอีกบาทนึงครับ โอ้โห ผักต้มซดแจ่วโอ้โหพี่น้อง เขาทาปลาเรือครับ อืม เป็นบวงพี่น้องซดแจ่วบัด อืม โอ้ มันตามกับบินดีนะพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง เต็มบวงคือเขา อืมเรียบร้อยพี่น้อง คักกันนะครับ มื้อนี้จังได๋ก็ ต้องขอโทษ ขออภัยพ่อแม่น้องสู่ทุกคนครับครับกิริยาท่าทางนะครับในการกินแต่บ่สุภาพประการใดครับ แล้วก็นี่ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับกับต้มแซ่บๆครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บ มาสู่พี่น้องกินไปครับมื้อนี้สวัสดีครับ